สวัสดีครับทุกคนขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการสำหรับ Love Sea Fan Meeting in Seoul วันนี้อยู่โซลทุกคนตอนนี้อากาศ0 องศาครับวันนี้วันงานครับวันดีเดย์เดี๋ยวพาไปดูฮอลทุกคนเดี๋ยวผมไปเดินเล่นที่ฮอลนี่ฮอล เราอยู่ตรง control พอดี
สวัสดีครับทุกคน
โอ้มันไม่ได้เจอเลย
วันงานแล้วนะคะ
เฮ้ยหอมมากครับทำอะไรมา
จ้ะ ทำอะไรพี่อาบน้ำไง ทำไมใช้สูทสีแดงขนาดนี้ สวัสดีครับทุกคน
งั้นไม่เดินไหม
พี่เดินไม่ได้ อ๋อทางก็มีตั้งเยอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันครับบ๊ายบายจุ๊บ
สวัสดียามเช้านะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 9:59 น.นะครับฟอร์ดแต่งหน้าอยู่ส่วนผมนั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมในการขึ้นโชว์ครับ
หิวจังเลยอ่ะ
ฟอร์ดอยากกินอะไรหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพี่ป้อนนะ
หิวจังเลยอ่ะโอ้ยท้องเกี่ยวแล้ว
แต่งหน้าเสร็จสิมากินข้าว
หิวจังเลย
อ่ะรอสักครู่นะ ทั้งวันพันปีทนได้วันนี้ทนไม่ได้ เอาสักครู่สักครู่
อ๋อไม่หนูไม่ร้องลูกหนูไม่ร้องไม่ร้อง
อะไรอุ้ยปลาหมึก
ปลาไหลปลาไหลเที่ยวทับ
โอ้ อร่อยอ่ะ
โอเคไหมเดี๋ยวค่อยมากินต่อนะ ทุกคน ข้าวของเราในวันนี้นะฮะ ทั้งหมดดี พาม เรากินก่อนนะครับ
อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครสักคน ที่คอยกวนหัวใจเพราะคนน่ารักจนทนไม่ไหวและคนนั้นเริ่มจะหวั่นไหวเริ่มตกหลุมรักคนเหมือนเดิมปล่อยใจที่อยากรักเธอ สักเท่าไร แต่ก็กลัวหัวใจ มันจะกลับไปเจ็บที่เก่าที่แผลเดิม
사랑해 요
사랑해 요
사랑해요
사랑해요
하영 사랑해요 อ๋อโอเคถูกไหมถูก ไหม
It's correct. It correct, right?
맞 나요? 잘 말한 거 맞나요?
อ๋ออ๋อถูกแล้วถูกแล้ว오빠 사랑해요 <laughs> ได้ไหมได้ไหมโอเคไหม
이렇 게 얘기 를 해 도 되나 요?
사 랑 해 요 오 빠.
ไม่มันต้องมีคำว่าถ้าน้องมันต้องฮยองแล้วมีคำว่าอะไรต่อนะครับ
동생은 형이라고 부르나요? 동생이라 부르나요?
ฮยอง 동생
동생
นี่ 동생 동생 사랑 동생 사랑해요 นะ
아, 동생 사랑해요.
감사합니다 ครับทุกคนอันนี้เสร็จแล้วครับ
ฮัลโหลวัยรุ่น
benefit เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เหลือเดี๋ยวแจกโปสเตอร์ให้กับพี่ๆบางคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิด job
Yes sir
เนาะแล้วก็แฟนคลับน่ารักมากพี่ๆแฟนคลับเกาหลีทุกคนรวมถึงยังมีพี่หลายคนบินมาจากต่างประเทศด้วยที่อื่นด้วยนะครับ
ใช่ หลาย ใช่แล้วก็มีหลายคนที่เป็นประเทศที่เราจะไปในอนาคตนะครับก็ไว้เจอกันนะครับทุกคน
ใช่ เจอกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับแฟนมีตติ้งในครั้งนี้มากๆเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปรวมที่ staff ครับเป็นธรรมเนียมก็ถ่ายรูปรวมที่ทีมงานที่ทำงานหนักมาเพื่อเรานะครับตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้มางานในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าดูคลิปนี้แล้วแบบจะหายคิดถึงพวกเราบ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
See you
ย사랑 해
ใช้ใจโย
ยอง